สวัสดีครับเพื่อนๆกีฬาทุกทุกท่านครับวันนี้ผมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศไทยมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยเฉพาะยิ่งการแข่งขันในครั้งนี้ในปีนี้นะครับบอกว่าจะมีการนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งด้วยนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ห้าสิบซึ่งก็จะมีการจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับจังหวัดสงขลารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในช่วงนี้นะครับมาติดตามประวัติคร่าวๆกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานใบสำคัญนี้นะคือชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup จัดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตพร้อมทั้งพระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันและใช้ชื่อการแข่งขันว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup เราได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลในถ้วยนี้มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวถ้วยรางวัล King Cup เป็นถ้วยรางวัลพระราชทานโดยการแข่งขันที่จัดนั้นเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์โดยเริ่มจากรอบรองชนะเลิศไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่ห้าสิบเหมือนที่ผมได้บอกไปนะครับจังหวัดสงขลารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนในการเข้าร่วมและก็พัฒนาการแข่งขันกีฬาฟุตบอลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นการรับชมการแข่งขันของทีมในระดับนานาชาตินะครับและสิ่งที่สำคัญในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยครับมีข่าวออกมานะครับว่าทางฟีฟ่าเนี่ยได้ส่งหนังสือยืนยัน King Cup ครั้งที่ห้าสิบเป็น A Match นับคะแนนฟีฟ่า แรงกิ้งในระดับ Tier หนึ่ง โอ้โหนี่นะครับซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ส่งหนังสือยืนยันถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ห้าสิบที่จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้รับการรับรองว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่า International A-Match และมีการนับคะแนนฟีฟ่า แรงกิ้งในระดับ Tier หนึ่ง สำหรับ FIFA International A-Match นะครับมาจากแนวความคิดที่ FIFA นั้นต้องการที่จะจัดระเบียบและก็สร้างมาตรฐานให้การคำนวณคะแนนอันดับโลกหรือว่า FIFA Ranking มีความน่าเชื่อถือและมีความแม่นยำมากขึ้น ซึ่งเกมที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นระดับ A-Match มีอยู่หลายรูปแบบนะครับ อย่างที่แฟนบอลแฟนๆกีฬาฟุตบอลเราได้คุ้นเคยกันดีนะครับ เกมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ อย่างเป็นทางการ อย่างเช่นฟุตบอลโลกนะครับศึกฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพฟุตบอลยูโร ฟุตบอลเอเชียนคัพไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกหรือว่ารอบสุดท้ายก็ถือว่าเป็น A-Match ทั้งหมดเลย ในขณะเดียวกันนะครับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษ เกมอุ่นเครื่องหรือว่าแมตช์กระชับมิตรก็สามารถที่จะเป็นเกม A-Match ได้เช่นกัน แต่มีเงื่อนไขอย่างแรกก็คือ ต้องเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติชุดใหญ่พบกับทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้น นอกจากเรื่องของตัวผู้เล่นที่ต้องเป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้วนะครับ เจ้าที่ผู้ตัดสินของเกม A-Match นะครับ ต้องเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่ารวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือว่าไลน์แมนก็ต้องเป็นฟีฟ่าด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของชาติที่มาของผู้ตัดสินนั้นนะครับ ควรใช้ผู้ตัดสินจากชาติที่เป็นกลาง หรือยกเว้นแต่ทั้งสองทีมสามารถที่จะตกลงกันได้ ขณะที่การเปลี่ยนตัวผู้เล่นในสนามสามารถเปลี่ยนได้มากที่สุด หก คน เพื่อนๆครับ นอกจากนี้เกม A-Match แต่ละนัดนะครับ ต้องเว้นระยะเวลาทิ้งช่วงห่างกันไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ต้องส่งรายการแมตช์การแข่งขันรวมทั้งรายชื่อผู้เล่นไปยังสำนักงานเลขาธิการฟีฟ่าและก็ เอ เอฟ ซี อีกด้วย สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบ ทุกนัดจะแข่งขันที่สนามกีฬาตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา โปรแกรมการแข่งขันมาติดตามกันครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกนะครับ ก็คือในรอบรองชนะเลิศ คู่แรก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที บ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ ซีเรียนะครับ อันดับโลกในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักลำดับที่ เก้าสิบสอง จะพบกับทาจิกิสถาน ปัจจุบัน ฟีฟ่า แรงกิ้ง อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ส่วนคู่ดึกคู่เอกคู่ที่แฟนบอลชาวไทยต้องติดตามชมเชียร์กัน สองทุ่มตรงนะครับ ทีมชาติไทยเจ้าภาพ อันดับ ฟีฟ่า แรงกิ้ง ล่าสุดตอนนี้ หนึ่งร้อย นะครับ อันดับที่ หนึ่งร้อย พบกับฟิลิปปินส์นะครับ ทีมชาติในย่านอาเซียนของเรานะครับ อยู่ ฟีฟ่า แรงกิ้ง อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ผู้ที่แพ้จะไปสู่การแข่งขันในรอบชิงอันดับสาม ส่วนทีมที่ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยคู่แรกของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ช่วงบ่าย สี่โมงครึ่งนะครับ เป็นการแข่งขันในรอบ รองชนะเลิศชิงอันดับ สาม นะครับ ส่วน สองทุ่มตรงของคืนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศ เราก็คาดหวังว่าทีมชาติไทยของเราจะมีโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ โดยทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันก็มีการถ่ายทอดสดให้กับแฟนกีฬาชาวไทยได้ชมได้เชียร์กันนะครับ ไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง แล้วก็ Facebook YouTube ช้างศึก Official นี่คือช่องทางหลักๆที่แฟนบอลชาวไทยจะได้ชมได้เชียร์แล้วก็เชียร์ขุนพลนักเตะช้างศึกของเราในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบ ที่จังหวัดสงขลาสำหรับแฟนบอลที่สนใจนะครับ อยากจะเข้าไปชมไปเชียร์ในสนามนะครับ สามารถซื้อบัตรได้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ จุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สาขาหลัก สิบเอ็ด สาขาตั้งแต่วันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ก็จะเริ่มจำหน่ายตั๋วตั้งแต่ช่วงเวลา สิบโมงเช้านะครับ ราคาบัตรก็มี หกร้อย บาท ห้าร้อย บาท สามร้อย บาท รายละเอียดบัตรนะครับ หนึ่งใบต่อ หนึ่งวันสามารถชมได้ สอง แมตช์นะครับ สามารถชมได้ สอง แมตช์นะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันสำหรับแฟนๆกีฬาโดยเฉพาะยิ่งฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ สำหรับเพื่อนๆแฟนๆนะครับ ที่สนอกสนใจอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ เราจะเจอเจอกันใหม่นะครับ ในการแข่งขันกีฬาที่น่าสนใจในรายการต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ